บ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้พามาทำเมนูครับผม ไป ครับผม นี่เมนูอะไรครับผม
แกงฟักทองเหมือนเดิม
แกงฟักทองเหมือนเดิมครับผม
แกงฟักทองใส่ไก่ แกงกะทิแต่ยังพันดอกกะทิ
ใส่อะไรลงไปแล้วบ้าง
ใส่แต่ไก่นี่แหละน้ำเดือดอ่ะ
ใส่แต่ไก่ครับผม
นี่ใส่กะทิลงไปที่หลัง ใส่ไปเลย
นี่เป็นน้ำกะทิครับผม
เออ ทุกจุดมีคุณค่า
ทุกหยดมีคุณค่า แล้วก็ไม่พอครับผมใส่กะทิผงลงไปด้วยครับผม
พอใส่ ใส่ผง กะทินะเนี่ยกะทิผง
หมดแล้ว
ของแซ่บของแซ่บ
นี่ครับผม แกงไก่ใส่ฟักทองครับผม นี่ครับ
เองไป
ฟักทองของเราครับผม
ทำบุญวันพรุ่งนี้ด้วย
แกงไว้ทำบุญพรุ่งนี้ ใส่บาตรครับผม
ใช่ พรุ่งนี้วันพระ
พรุ่งนี้วันพระ
รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยปรุง เดี๋ยวว่าเดี๋ยวแกะอันนั้นก่อน แกะของดีก่อน
ไหนของดี
อืม
นี่ครับผมของดีห่อใหญ่ครับผม <laughs> ไม่มีก็ไม่อร่อยครับผม
แกะของดีก่อน
ของดีประจำช่องครับผม
กินเป็นกิโลเลยอ่ะ
กินไปกิโล
อืม
ห่อใหญ่นี้กี่วันครับหมด
แล้วแต่
ถึงสองอาทิตย์ไหมครับผม
อือ
ไม่น่าจะถึง
ถึงอยู่ได้พอเดือนอยู่
พอเดือน
เป็นว่าก็ได้
แม่นหวา นะครับผม น้ำก็เริ่มผุดขึ้นสักหน่อยแล้วครับผม
หารสดีไม่เจอเลยรสดีห่อใหญ่
รสดีห่อใหญ่หายครับผม <laughs> ตอนจัดตอนจัดงานไม่รู้ว่าเราเอาไปไว้ไหนเนาะ
ห่อห่อละ
ก็เลยหาไม่เจอเลยครับผม
ห่อ ห่อหนึ่งหนึ่งกิโล
ห่อละหนึ่งโลครับผมหาไม่เจอเลยครับผม
เก็บของไม่รู้
นี่ครับผม เริ่มเดือดแล้วครับผม ต้มไก่ใส่ฟักทอง
แกงไก่ใส่ฟักทอง
อ๋อแกงแกงไก่ใส่ฟักทอง ชมกันยาวๆไปเลยครับผม โอ้ไม่ ถ้าเดือดจะจะล้นหม้อแล้วนี่ คนละ
อืม เลย
คนครับผมเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ล้นหม้อครับผม คนครับผม ดูครับผมเนื้อไก่ของเรา
เด็กเนี่ยกุญแจพ่อ แต่ว่าเห็นโซ่อ่ะ อ้วน
อ๋อ นึกว่าเจอรสดี
โอ้กาแฟมีอย่างเยอะเลยเนี่ย ไม่ได้กินกาแฟเลยกาแฟลงมาดีกว่า
โอ้ กาแฟซื้อไว้ สามสองแพ็คใหญ่ไม่ใช่เหรอ หอมมากครับผม หอมกลิ่นกะทิครับผมตีขึ้นจมูกแล้วครับผม
โอ้ อ้วน
มาครับผม ต่อไปเป็นวิธีการปรุงครับผม <coughs> เอาบอกเขาด้วยดิ
ชูรส
ชูรสครับผม กี่ช้อน
ช้อนครึ่ง
ช้อนครึ่งครับผมช้อนน้อยๆครับผม แล้วก็ต่อไปด้วยตบด้วยรสดีครับผม นี่
เทลงไป
รสดี โรยลงไปครับผม แล้วก็น้ำปลาครับผมขาดไม่ได้
น้ำปลาตาสับปะรด
น้ำปลาตาสับปะรดครับผม เมนูนี้อร่อยนะครับผม
อร่อยดิ
แล้วก็ใส่ปลาร้าครับผมนิดนึงครับผม
อืมแกงกะทิใส่ปลาร้าเลยนะ
แกงกะทิใส่ปลาร้าครับผม
<laughs> ใส่สักนิด
แต่น้ำเดือดเด้ไม่เอาฟักลงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ปรุงนะครับผมชิมก่อน มา ขั้นตอนครับผมนี่ เมนูหลักของเรา มีอะไรบ้างที่ว่ากำขึ้นมานี่ ใบมะกรูดโหระพา มาใส่ฟักลงไปแล้วครับผม
ผักลงไป ต้มให้เดือดเดือด แซ่บมันอยู่ตรงนี้
ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้ครับผม
ฟักทองมันหวานมาก
ฟักทองนี้เราไม่ได้ซื้อครับผมฟักทองปลูกหลังบ้านครับผม
นี่ก็จะเอาออกไว้วันพรุ่งนี้
ดูครับผม เดือดแล้วครับผม เมนูนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมนี่ เห็นไหมครับผม เคี่ยวอีกสักหน่อยครับผมก็เสร็จแล้วครับผมนี่
บอกให้ไปกินเป็ดย่าง
โอ้สุดยอดมากครับผม
วัน
เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็ก บ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ จะให้บ่าวเอ็กทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ขอบคุณครับผม